สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของวง
ยากมากเลย <laughs> มันมีหลายคนเลยไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ยาก พูดไม่ได้เลย ใช่
SOPHANA นัด
แล้วก็อยากอ่านเลยนะ
ดาว
เดี๋ยวเสือเขินอะ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าเพลงนี้คือเป็น
เออ
ลาวป๊อปนะจ๊ะครั้งนี้เป็นลาวป๊อปก็คือมีคนมาแนะนำก็คิดว่าน่าจะเป็นคนลาวนี่แหละแนะนำเข้ามาในคลิปตอนที่เราทำวงปาปายา
ใช่
นั่นแหละ
นานมาก
นานมากคลิปแรกๆของพวกเราเลย <laughs> ก็คือเขาก็แนะนำเข้ามาว่าเนี่ยอยากให้ลองแบบลองดูเพลงนี้อะไรอย่างนี้เราก็เลยอ่ะ มาลองดูกัน
ชื่อเพลงว่าแพงอ้าย อันนี้คืออ่านแบบตรงตัวไม่ได้อ่านเป็นภาษา
ไม่ไงแต่ว่าเขาก็เขียนเป็นภาษาไทยอยู่ก็เลยแบบก็อ่านตามนั้นก็มารอดูกันว่าเพลงจะเป็นยังไงเพราะอันนี้เราไม่เคยดูมาก่อนไม่รู้เลย
สานเออ ใช่ ครั้งแรกนะคะทุกคนมาเปิดประสบการณ์ในการฟังไปพร้อมกันไป
ไป น่าจะมีความแรปๆหน่อยปะ
นี่ว่าน่าจะใช่ นี่คือเสียงผู้หญิงเนาะ
แต่มันมีคนชื่อไม้ชื่อมิ้นอะไรไหม
อาจจะไม่ได้ถ่าย MV ด้วยป่ะ อ๋อนี่ไง
นี่ไง
เพลงน่ารัก
ฟิลดีนะ
วางเลยได้เด้อ
เออ
เพลงน่ารัก
อืม
เสียงผู้หญิงเขาแบบ
เสียงดีนะเออเสียงใส
ใสมากเออ ให้ feel เหมือนวงไทยอะที่ชื่อวงอะไรอะที่ชื่อขนมอะ
ๆอ๋อเออใช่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 
แต่เพลงน่ารัก
แต่เราไม่รู้คำว่าแพงอ้ายแปลว่าอะไรอะ
ยากเหมือนกันเนาะ สำหรับเรา
ลืมถามโอปอ
เออลืมถามเนาะถามตอนนี้ไม่ทันแล้วด้วย
ไม่รู้เราจะตอบทันไหม
ลอง search ไหม
โอ้ยคนนี้สวยมากเลยมึง
เออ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 
เฮ้ยเขาเป็นฝาแฝด
อ๋อไมมินไง
ไมมินแต่เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นตรงชื่อวงคนแรกหรือเปล่า แต่น่ารักมาก
เออ
โอ้ สวย
สวย
<laughs> สวยมาก
สวยจริง
รู้ป่ะเห็นแล้วคิดถึงใครคิดถึงมากคิดถึงแพลวอะ
เอาน้องแพลวใช่ไหมเออ อุ๊ยน่ารักอ่ะ
มันน่ารักมากอะจริงๆน่ารักมาก
อุ้ยเราแบบ feel มันน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยทุกคนต้องฟังอ่ะ
feel มันดีมากอะทุกคน มีไหม
เขาบอกว่าแพงแปลตรงข้าม
แพงตรงข้ามกับถนนไม่เอานะ
ใช่ อ๋อแพงแปลว่าสงวนหรือหวง
แพงอ้าย
แพงอ้ายก็คือห่วงห่วงเธอนั่นแหละห่วงพี่อ้ายก็คือคุณ ยายอีกแล้ว
คือเพลงมันติดหูอยู่นะ
ใช่ ด้วยความที่ว่า ลาวป๊อปอะเขาก็แบบภาษาเราก็สามารถแบบบางคำเราสามารถแปลได้เออ
พอใจอยู่ ที่แน่ๆเพื่อนน่าจะชอบอยู่ประมาณเนี้ย
ฉันชอบ feel เพลงนี้มาก
อืมแต่ feel มันดี
อืมห่วงอะห่วงห่วงเธอห่วงพี่อะไรประมาณเนี้ย แต่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม ห่วงเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่
เออห่วงเจ้าอ้ายอ่ะ
ไม่รู้ว่าคำว่าไอ้สรุปมันคือ
มันแปลว่าพี่ก็ได้เธอก็ได้มั้ง ยากเหมือนกันสำหรับเรา
ไม่แต่ห่วง
นะแป๊บแป๊บแป๊บ อ้ายแปลว่าพี่ชาย เหมือนห่วงนั่นแหละเหมือน feel แบบห่วงแฟนอะ
อืม
เออ feel ประมาณนั้นแหละ
แต่เพลงดีเด้อ
ว่าไม่ได้นะ
เออโหนี่ต้องขอบคุณคนที่แนะนำเข้ามามาก
ใช่
แต่อันนี้ก็ปล่อยมานานแล้วปะ
ใช่5 มีนา
อืม
มีนาเมษาพฤษภามิถุน2-3 เดือนแล้ว
ก็ประมาณหนึ่งแต่ยอดวิวก็
ใช่ เออ76
ไม่ธรรมดานะ
ล้าน จริง แล้วเพลงเพราะ มาก
อืม
อุ้ยคนไทยมาเป็นเยอะมาก
เฮ้ยเราเชื่อว่าคือมันต้องมีอะคนไทยที่ฟังอะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ธรรมดา ทุกคน
แล้วทำไมเราไม่ดูเนื้อตั้งแต่แรก
แต่ว่าเป็นเนื้อภาษาอีสานไงเอ้ยไม่ใช่เออเป็นแบบภาษาลาวอะเอ้ยภาษาไทย
แต่มันก็จะเป็นแบบอีสานไงก็จะเราก็จะรู้
ใช่แต่เราอะแปลไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะมีบางคำที่เราแบบพอรู้อะไรอย่างเงี้ย ตอนสมัยเรียนเราก็คงก็มีเรียนแหละแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอะเนาะ มันก็จะแบบวิชาสังคมมันจะต้องมีเรียน
เออ
<laughs> โอเค
อ่ะก็คือโดยรวมแล้ว
น่ารักเพลงน่ารักมาก
เพลงน่ารักน้องสองคนนั้นที่เป็นแฟนสวยมาก
อืม น่ารักแบบสวยแบบเราพูดพร้อมกัน
ไม่รู้ โอ้แบบว่าสวยเห็นแล้วแบบเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักอะไรอย่างงี
คืออยากจะไปลองหาว่าน้องมีผลงานเพลงอื่นหรือเปล่า
้ เออ อ่ะแต่ถ้าพูดถึงตัวเพลงเราชอบนะเพลงโอเค
ใช่
กลับมาฟังได้อีก มันบอกไม่ถูกอะเนาะเออแต่ feel เหมือนเพลงของพวกขนม
ใช่พวก
ใช่ไหม
เพลงค่าของเราก็จะมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขา featuring กันในช่วงหนึ่งที่แบบ คือเสียงเขาอะประมาณนั้นโทนไปโทนเดียวกัน
ใช่ไปในลักษณะเดียวกันแล้วก็
feel เพลง
จริงๆก็ feel คืออย่างเพลงเนี้ยมันก็จะ feel เหมือนที่ขนมไป featuring ร้องกับคนอื่นๆร่วมด้วยที่จะเป็นแบบมีความแรปแรปแบบทำเองไม่ได้อยู่ค่ายอะไรแต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามีค่ายอยู่ในค่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ ไม่อะหมายถึง เหมือนเขาน่าจะทำเองมากกว่าป้าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออแต่ว่าคือทำออกมาได้ดีดีมาก
เป็นเหมือนช่องอะ
ก็น่าจะทำเองอะดูจากอันนี้คือน่าจะทำเองแต่คือโดยรวมแล้วคือดี
ใช่
ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ
ไปฟังซะ
ลองกดเข้าไปฟังลองไปดู
ใช่
คือคุณจะรู้เลยว่าเพลงมันน่ารักจริงๆดีมากอะ
เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้ที่ทุกคนจะต้องไป
อยากให้ทุกคนได้ลองดูนะคะแล้วดูช่องเราเสร็จแล้วลองไปดูตัวจริงๆอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะตัว
ฟัง
MV เพลงของช่องเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปช่วยเขาปั่นวิวช่วยทำยอดให้เขาหน่อยเพลงเขาเพราะมากด้วย
ใช่ เฮ้ยเพลงดีเพลงดีแบบเรายังอยากกลับไปฟังซ้ำอยู่เลย
แล้วเพลงฟังง่ายเลยนะ
ใช่เพลงฟังง่ายคือดีมาก
เป็นภาษาเป็นแบบที่เราอันนั้นได้อะเข้าถึงได้
อ่าวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย